สวัสดีครับผมวันนี้เรามาสอนการซื้อขายเหรียญนะครับ monstainfinite ที่ทำการ list เข้า PancakeSwap ไปเมื่อคืนนะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นจะเป็นรอบ Pre-sale ที่เขาซื้อขายกันนะ ทีนี้รอบ Public ก็จะเป็นการซื้อขายกันได้ตอนตีหนึ่งเมื่อคืนนะครับผมก็มีเหตุการณ์ประมาณนี้นะครับ มาดูกราฟกันหน่อยหนึ่งตอนที่มีการ Pre-sale ตอนที่มีการซื้อขายใน PancakeSwap ได้นะครับ มาดูกราฟกันก็จะอยู่ทรงประมาณนี้นะครับ นี่ตรงนี้มันคือ 1 นาทีนะ ย้ำก่อนนะครับว่าคลิปนี้ไม่ใช่เป็นคลิปแนะนำการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปสอนการซื้อขายเหรียญ monstainfinite เท่านั้นนะครับ กราฟจะอยู่ทรงประมาณนี้เลย แล้วก็เมื่อคืนผมจะทำการขายได้จากที่เขาล็อกเหรียญไว้ แล้วก็ซื้อมาได้166เหรียญแต่ขายได้ 25% ผมก็ขายไปได้ตอนที่ราคานี้นะ 9 ผมขายไปได้ประมาณนี้นะครับ 2.5 นะครับ ซึ่งก็ขอให้จำไว้แล้วกัน ผมขายพร้อมที่ทุกคนได้เหรียญมันก็เลยทั้งโลกที่ได้เหรียญมา มันก็เลยราคาดิ่งลงมาหน่อยนึงนะครับ ถ้าผมรอสักแป๊บแล้วก็มาขายนะครับ อาจจะขายตอนนี้นะครับ 3.3 รอสักแป๊บนะ ก็จะดีที่สุดนะครับ ช่วงนี้ไม่เป็นไรนะครับจะจำไว้แล้วกัน ว่าทุกคนได้เหรียญมาอย่าเพิ่งรีบขายเก็บไว้หน่อย เพราะมันจะขึ้นเห็นไหมพอทุกคนขายปุ๊บมันก็ขึ้นมาเลย ก็จงทำกำไรให้ดีที่สุดนะครับ เพราะมันล็อกนะ มันล็อกเห็นไหมเนี่ยกว่าจะซื้อขายได้มันจริงๆอะผมอยากจะให้มันมีการซื้อขายได้ช่วงนี้ด้วยซ้ำแต่ผมไม่สามารถจะซื้อขายได้เพราะเหรียญไม่เข้าในตัวของ MetaMask นะครับ เนี่ยในเนี่ยผมรอดูอยู่นะครับ แล้วก็เพื่อนสมาชิกหลายคนก็ดูอยู่ด้วยแหละ พอมีการซื้อขายได้เขาก็บอกมาในกลุ่มตอนที่ผมไลฟ์นะครับ ผมไลฟ์กับพี่แชมป์นะเมื่อคืนตอนตีหนึ่งก็ยาวอีกแล้วนะครับ เสร็จก็ตีสี่ <laughs> อ่ะพอได้ปุ๊บก็เริ่มขายพอขายมันก็ขึ้นอีกนะครับ ทีนี้มันก็มีเหตุการณ์อย่างนี้ อ่ะแต่อย่าลืมนะครับว่าตัวของ monstainfinite จะมีroadmap นะครับ ซึ่งมันมีอีกกิจกรรมอีกครั้งหนึ่งก็คือวันที่ 12 เลยนะ นี่วันที่ 16 วันนี้เมื่อคืนหรือวันนี้ก็มีการซื้อขาย TGE แล้วก็ IDO กันเนาะก็อย่าลืมนะ อย่าลืม ทีนี้มันมีกิจกรรมที่จะทำให้กราฟหรือตลาดของ monstainfinite เคลื่อนไหวครั้งก็คือช่วง Marketplace Launch ตัวนี้นะครับ ดังนั้นกราฟมันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเกือบ 1 เดือนเลยนะ อย่าลืมถ้าคุณมาซื้อหรือจะทำอะไรเกี่ยวกับเหรียญตอนนี้ก็จะมีปัญหาตรงที่อาจจะติดดอย หรือว่าอาจจะไม่มีอะไรที่ทำให้คุณมีกำไรเกิดขึ้นก็จะเป็นได้นะ ดังนั้นคุณจะต้องติดตามข่าวในตัวของ Twitter หรือช่องทางอื่นๆของเขาด้วยเพื่อจะมาตรวจเช็ค แล้วก็เพื่อจะให้เรารู้ว่าต่อไปเขาจะมีกิจกรรมอะไรระหว่างนี้นะ อาจจะมีกิจกรรมที่ทาง Official เขาทำขึ้นมานะครับ ก็พอมีกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะมีทำให้กราฟเนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวก็รอดูเพื่อจะทำกำไรอีกครั้งตอนที่มีกิจกรรมแบบนั้นก็ได้นะครับอ่ะหรือบางคนจะซื้อเก็บไว้ก็ได้อ่ะผมจะขอสาธิตวิธีการซื้อหรือขายเหรียญนะครับ monstainfinite นะครับที่ list เข้า PancakeSwap ไปเมื่อคืนเนาะ ก็ให้เราเข้าไปที่ไอตัว CoinGecko นะ แล้วก็เขาบอกว่า CoinGecko เนี่ยมีเหรียญของ Moni เรียบร้อยแล้วนะครับ มันชื่อเหรียญ Moni นะ Monsta Infinity อะ Moni แล้วก็ตอนนี้ก็จะมีเหรียญอีกเหรียญหนึ่งที่ไม่ใช่มีเหรียญสิ มีเกมอีกเกมชื่อ Moni War ไม่รู้เขาใช้เลขเหรียญอะไรนะ หรือว่าใช้รหัสเหรียญอะไร ก็ตอนนี้ถ้า Moni ก็คือ Monsta Infinity นะครับ Moni War ไม่รู้ชื่ออะไรอย่าลืม มันจะเป็นเกมคล้ายๆกันเลยก็คือต่อ puzzle เหมือนกันเนาะอย่าเข้าใจผิดแล้วกันนะครับ ถ้า Moni คือ Monsta Infinity กดเข้าไป นี่เห็นโลโก้เรียบร้อยแล้ว คุณก็ต้องทำการ add เหรียญเข้าไปเป็นโลโก้ให้กับ MetaMask นะครับโดยกดปุ่มนี้นะ add เหรียญแล้วก็พิมพ์คำว่า Moni เหมือนเดิม อันนี้ Monsta Infinity มาแล้ว แล้วกดเหมือนกันนะครับ โลโก้คนละรูปกัน <laughs> อยากได้รูปโลโก้ไหนชอบโลโก้ไหนก็กดเลือกตามนั้นนะครับ นี่ถ้ากดแบบนี้ก็เป็นแบบนี้ แต่ถ้าชอบโลโก้สีเขียวแบบนี้ก็กดตรงนี้แล้วแต่นะ ชอบโลโก้ไหน add โลโก้นั้นนะครับ ทีนี้ก็เข้าไปที่ Pancake Swap นะครับผม Pancake Swap พิมพ์ pancakeswap.finance นะครับ แล้วก็เข้าเทรด แล้วก็copy เหรียญก่อนเลขเหรียญนะครับ copy เลขเหรียญ copy นี้เก็บไว้นะเนี่ย เข้าไปที่ CoinMarket หรือว่า CoinGecko นะครับ copy address เหรียญเก็บไว้ แล้วก็เข้าไปตรงนี้นะครับ กด select currency แล้วก็กด manage token แล้วก็ token แล้วก็วางเลขเหรียญลงไป ทีนี้เมื่อกี้ผมทำการสาธิตไปแล้วเรียบร้อยหนึ่งครั้งแต่ผมไม่ขอใช้ผมทำใหม่นะเนี่ยนะ อันนี้คือคลิปใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วมันนานนะครับ บางทีก็ขึ้นบางทีก็ไม่ขึ้นสำหรับใครที่รอนานแล้วไม่ขึ้นนะครับ ก็ให้ทำอีกวิธีหนึ่งคือเข้าไปที่ PooCoin นะครับผม พิมพ์ PooCoin นะกดตามนี้นะ poocoin.app นะครับ แล้วก็วาง address เหรียญที่เราก๊อปมาจาก ก็วางเหรียญลงไปในนี้นะครับ วางเหรียญลงไป ก็จะขึ้นอย่างนี้นะ ขอเตือนก่อนนะครับ เมื่อก่อนที่มี Pre-sale นะครับ ก็จะไม่มีเหรียญใน Pancake Swap แล้วก็ไม่มีเหรียญอยู่ในตัว PooCoin นะครับ เหรียญแท้ๆจะไม่มีนะ บางคนในกลุ่มไปพลาดนะครับ ไปซื้อใน PooCoin หรืออาจจะไปซื้อใน Pancake Swap ไปพิมพ์เลขเหรียญมั่วๆ ไปพิมพ์คำว่า Moni อะไรก็แล้วแต่นะ แล้วก็มันจะเจออย่างนี้ แล้วเขาซื้อไปด้วยเหรียญจำนวน 3 BNB เลยนะครับ คุณจะไปเจอแบบนี้เนี่ยไปซื้ออย่างเงี้ยแล้วได้มาเท่าไหร่ละ3 BNB เขาได้มา 3 ล้านกว่าเหรียญนะครับ ซึ่งไอเราเนี่ยได้ Pre-sale 2 มาไปซื้อนะครับ ผมใส่ไป 1.5 BNB ได้มาแค่ 166 เหรียญเอง โดยมีผู้ซื้ออยู่ประมาณ 80,000 user เมื่อวันที่ขายนะ แล้วก็เขาก็แบ่งเป็นการเฉลี่ยนะครับ แบ่งว่าผู้ซื้อกันมีเหรียญ เข้ามาซื้อเท่าไหร่ก็แบ่งตันตั้งหารกันเลยครับผม ก็ได้กันคนละไม่กี่เหรียญเองนะครับ แต่เขาเนี่ยซื้อมาได้ 3 ล้านกว่าเหรียญคือซื้อเหรียญ scam เหรียญปลอม ซื้อเหรียญปลอมในราคา 3 ล้านกว่าเหรียญด้วย 3 BNB ก็คุณทำอะไรไม่ได้กับเหรียญนั้นเลยนะจะขายก็ยังขายไม่ได้เลยมั้งรู้สึกว่านะครับ อย่าทำแบบนั้นนะครับ กรุณาติดตามข่าวหรือยังไงก็รออีกสักพักนะ อย่ารีบซื้อถ้าไม่ชัวร์นะครับผมเนี่ยลองพิมพ์ดู moni จะเจอเหรียญปลอมเยอะมากนะครับ ใน PancakeSwap ก็เหมือนกันนะ มีไหมเขาพิมพ์ยังไง เขาพิมพ์ยังไงที่ไปเจออย่างนั้น เขาพิมพ์ยังไงนะที่ไปเจอที่ซื้อใน PancakeSwap ได้อะ เนี่ยจริงๆไม่เจอนะ จริงๆมันจะไม่มีนะครับ ดังนั้นถ้าไปเอาเลขเหรียญมาก็น่าจะไปเอามาจากนี้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ใช่ไหมไม่รู้นะครับ ขออภัยด้วยนะครับ อย่าทำแบบนั้นนะไม่เอานะครับ กดวางลงไปเลขเหรียญที่เรา add มาจากตัวของ นี่นะ อีกครั้งหนึ่งกด ถ้ารู้สึกไม่ชัวร์ก็ให้มาทำไปอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ แล้ววางเนี่ยมันจะขึ้นมาอันเดียวเลยเห็นไหมนะครับ ไม่เหมือนกับเมื่อกี้ที่ขึ้นมาพรึบเป็นหน้าจอเต็มหน้าจอเลยนะ ช่วงเหรียญออกใหม่ๆอย่างเงี้ย แล้วก็กระแสเหรียญดังอย่างเงี้ย มันจะเยอะอย่างนี้เลยครับ เหรียญยกเว้นเกมที่ไม่ดังก็จะเหรียญน้อย แต่มันก็มีแหละ scam คนที่พวกนี้มันจะติดตามข่าวอย่างเนี้ยมาหลอก ล่อพวกเราเพื่อจะซื้อเหรียญมันนะครับ เหรียญปลอม อย่าทำอย่างนั้นนะครับ ให้เป็นแบบนี้ ให้มีเหรียญเดียวนะ ถ้าขึ้น2เหรียญ3เหรียญก็อย่าก็ถือว่ามีอะไรผิดพลาดแน่นอนนะครับ เพราะเลขเหรียญมันจะไม่ซ้ำกันเลยนะ อ่ะ ตอนนี้ผมตั้งเป็น1นาทีอยู่นะครับ หาเวลาที่มันทำจังหวะกำไรดีๆแล้วกัน นี่มาดูตรงไหนต่ำสุดคือซื้อนะครับ ตรงไหนสูงสุดคิดว่าดีกำไรดีคือขายอย่างนั้นนะ ต่อไปเข้าไปที่เทรด ตอนแรกมันจะอาจจะไม่ขึ้นอย่างนี้นะครับ กดไปเปิดหน้าจอนี้ขึ้นมา มันจะมี pop-up เด้งมาทางขวา ขยายเด้งมาทางขวาปุ๊บแบบนี้ แล้วก็กดเทรดก็จะเด้งหน้าจอ บางคนก็มาอยู่ตรงนี้นะ ก็ ไม่ผิดนะครับ หน้าจอเดียวกันแหละเนี่ยขึ้นหน้าจออย่างนี้มา slippage นี่ตั้งไว้ถ้า 0.5 คือ พอจะเหมาะสมตอนที่เหรียญมันไม่มีการซื้อขายหรือไม่มีเคลื่อนไหวมาก อาจจะ 0.1 ก็ยังได้เลยนะครับ ผมก็ตั้ง 0.1 ไว้บ่อย ตอนที่เหรียญมันนิ่งๆนะ แต่ช่วงนี้เหรียญมันมีการซื้อขายเยอะนะครับ เพราะมีผู้สนใจเกมนี้เยอะ ก็ผมขอตั้งไว้ เมื่อกี้ผมซื้อไปหลายครั้งก็ตั้ง slippage น้อยมันก็ซื้อไม่ได้นะเนี่ย ผมซื้อครั้งที่2แล้วนะนี่ผมซื้อก่อนอันนี้ก็โดนไปค่าแก๊สไป 2-3 ครั้งนี้แล้วตอนซื้อได้มา 1 กว่า ผมขอซื้อด้วย BNB อ่ะผมโทษผมขอซื้อด้วยเหรียญวานาเพราะผมมีเหรียญวานาอยู่ นี่ขอทำอีกครั้งหนึ่งนะ นี่วานาฟาร์ม ดูตามนี้ ก็ถ้าพิมพ์ตรงนี้แล้วเกิดขึ้นวานามาหลายอันก็ ก็ไม่รู้นะ แต่เนี่ยมันขึ้นมันเดียว แล้วก็วิธีการเช็คก็มี31เหรียญเพราะเรามีวานาอยู่จริงไง นะครับ เรามีวานาอยู่จริง ก็แสดงว่าไม่ผิดแน่ ไม่เป็นเหรียญ scam แน่นอนนะครับ เพราะคุณจะขาย <laughs> ถ้าคุณจะขาย คุณจะขายวานานะครับ มาซื้อ moni ตัวนี้นะครับ อ่ะ ผมขอตั้งไว้สัก1แล้วกัน ต่อไปก็เลข ผมขอซื้อ1วานา ก็กด ถ้าช่วงที่เขาซื้อขายเยอะๆ ให้ตั้งไอตัว slippage สูงๆหน่อยนะ ตอนที่เหรียญนิ่งๆ ทรงๆ ดีๆ นะครับ เขาไม่ซื้อขายกันเยอะก็ 0.5 ก็ได้ 0.1 ก็ได้ แต่ถ้าซื้อไม่ได้คุณจะจ่ายค่าแก๊สฟรีๆเลยนะ อย่าลืม แล้วช่วงซื้อขายกันเยอะๆ คนตอนแรกๆ เหมือนตอนต้นน้ำตอนนู้นเลยนะ คุณตั้งไว้สัก 5 เลยนะ slippage นะ เพราะ มันจะ แม้น้อยกว่านั้นเนี่ยซื้อไม่ค่อยได้นะครับ อ่ะ เสร็จแล้วมาดูค่าแก๊สเราจ่ายไปเท่าไหร่ นี่คือค่าแก๊สนะครับ คูณ 13,000 มั้งผมก็ไม่ได้ดูนะ ตอนนี้เท่าไหร่แล้วค่าของ BNB ขออนุญาตดู BNB แป๊บนึง ในมือถือนะ แล้วก็ดูเข้า Bitkub นะครับ ตอนนี้ BNB อยู่ที่ 14,000โอเคอ่ะ วางใหม่ครั้งหนึ่ง คูณ 14,000 ก็ค่าแก๊สยิ่งแพงครับอีก 18 บาทเลยนะ ค่าแก๊สตอนนี้ BNB อยู่ประมาณเกือบ20 นะครับ อย่าลืมถ้าทำตรงนี้ผิดหลายครั้งก็โดนไปหลายบาทแหละนะครับ ก็ดูดีๆ เสร็จแล้วคุณก็ได้ตัว moni มาตามที่คุณต้องการเรียบร้อย ผมก็ได้เป็น2 moni แล้วเพราะผมซื้อ2ครั้งแล้วนะเนี่ยพอซื้อใน PooCoin มันจะมีติ๊กเลยตรงนี้ คุณซื้อใน PancakeSwap มันก็มีติ๊กแหละนะครับ มันจะมีแบบนี้ว่าเราซื้อตอนเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณมาขยายเป็นช่วง1ชั่วโมงมันก็จะสูงขึ้นนะ มันก็จะไปนี่เลย นี่เห็นไหมถ้าอยากรู้ว่าซื้อตอนเวลาประมาณเท่าไหร่นี่ก็ให้เราขยายให้เป็น ช่วงเวลานาทีที่ละเอียดที่สุดก็จะรู้ว่าเนี่ยเราซื้อตอนแท่งนี้ อ่ะประมาณนี้นะวิธีการซื้อนะครับ ขอให้ทุกคนลงทุนอย่างปลอดภัยนะครับ แล้วก็อย่าซื้อเหรียญ scam นะครับ ย้ำก่อนว่าคลิปนี้ไม่ใช่เป็นคลิปแนะนำการลงทุนนะ เป็นคลิปสอนซื้อเหรียญ monstainfinite ชื่อว่าเหรียญ moni เท่านั้นนะครับผม โอเคทุกคนขอให้โชคดี อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ กดไลค์คลิปนี้ให้หน่อยนะครับผม จะขอบพระคุณอย่างมากนะ ขอบคุณทุกคน สวัสดีครับ